สวัสดีครับผมเบนซ์นะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วหลังจากที่เราไม่ได้ทำคลิปกันแบบพักใหญ่เลยนะครับ ช่วงนี้อยู่บ้านก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรเนาะก็อยากจะมาทำคลิป เห็นคนอื่นเขาทำคอนเทนต์แบบเป็นคลิปเปิดกระเป๋า วันนี้ก็เลยอยากจะมาทำคลิป What's in my bag นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาเปิดกระเป๋าให้ดูนะครับ ว่าในกระเป๋านี้ปกติพกอะไรบ้างนะครับ ถึงแม้จะไม่ได้ออกจากบ้านนะครับ แต่ของมันก็ยังอยู่ในกระเป๋านะ มาวันนี้เราจะมาโชว์กันนะครับ ว่าปกติผมพกอะไรในกระเป๋าบ้างนะครับขอบอกเลยว่าหนักมากๆเนี่ยปกติเป็นคนที่แบบพกของเยอะอะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าปกติมีพกอะไรบ้างนะครับ นี่ อ่าก็มาเริ่มกันเลยนะครับ นี่เริ่มจากอันนี้นะครับเป็นหมวกนะครับ อ่าปกติเป็นคนที่แบบขี้เกียจเซ็ตผมนะฮะก็เลยจะพกหมวกไว้ตลอดเอาไว้แบบเอ่อกันลมกันฝนกันแดดอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยจะพกหมวกไว้นะครับอ่าอันนี้ อ่าอันนี้ขาดไม่ได้เลย อันนี้เป็นอ่าแอลกอฮอล์ล้างมือนะครับอ่ะ อะไรอีกอะไรอีก นี่กระเป๋าตังค์นะครับ ซึ่ง อ่าอันนี้เป็นของโค้ชนะครับผมพอดีก็ โอนจ่ายมากกว่านะตอนนี้ <laughs> อ่ะกระเป๋าตังค์นี่เนี่ย power bank นะครับ ก็ปกติเป็นคนแบบดูแลของอะไรที่ใส่เคสหรือว่าหาถุงผ้าอะไรมาคลุมได้ก็จะคลุมไว้นะครับ นี่มันจะได้ไม่เป็นรอยนะฮะแล้วก็เก็บไว้นานๆอันนี้ซองที่จริงแล้วเป็นซองแว่นนะเออแต่เอามาคลุมอันนี้ได้พอดีนะก็เลยเอามาคลุมไว้ ต่อไปนะฮะอันนี้เป็นลิปมันนะครับผมเป็นคนที่แบบปากแห้งก็เลยเอ่อจะพกลิปมันไว้ตลอดเอออันนี้แบบรู้สึกว่ามันมันโอเคนะ ถ้าเป็นผู้ชายอ่ะจะแบบพกแบบเป็นเป็นแท่งๆลิปสติกงั้นมันก็เวลาทาก็เขินๆนะอันนี้มันจะเป็นแบบแบบซองนะครับอันนี้มันเป็นมิ้นท์มิ้นท์แบบเย็นๆอ่ะเออทาไปแล้วก็แบบเออสบายดีเพราะปกติเป็นคนปากลอกไงก็เลยต้องแบบทาตลอดไม่งั้นแบบปากจะลอกคราบทุกวันเลยเว้ยเออ ต่อไปอันนี้ก็เป็นยานะครับแบบเผื่อฉุกเฉินเผื่อแบบมึนหัวปวดหัวอากาศประเทศไทยมันร้อนเนาะ ต่อไปทำคอนเทนต์นะครับก็ต้องแบบพกกล้องนะครับ อันนี้ก็เป็นกล้องที่ ใช้มายาวนานมาก Sony เอ ห้าพันหนึ่ง นะครับ ปัจจุบันมันก็ เหมือนชัตเตอร์มันจะมีปัญหานิดนึง นะฮะเหมือนแบบ เครื่องมันชอบแบบ restart เองอะบ่อยๆเอ่อจะถ่ายลำบากนิดนึงแต่ก็ยังพอใช้ได้นี่อืม ต่อไป ก็จะเป็นหูฟัง AirPods นั่นเองเป็นรุ่นหูฟัง AirPods สอง นะครับ ก็ชอบโปเกมอนก็เลยแบบ ซื้อเคสรู้สึกว่ามันน่ารักดีเนี่ยครับบางทีก็เหน็บไว้ที่หูเข็มขัดกางเกงอ่ะเออมันเท่ดีนะ <laughs> ชอบติ่งโปเกมอนนี่ครับนี่แล้วก็อะไรอีก ต่อไปนะครับก็คือ iPad นะครับ อันนี้ก็ iPad Pro รุ่นอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว นะฮะก็ใช้มานานแล้วแหละ ใช้จดใช้ใช้เซ็นอะไรส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็เอาไว้อ่านแบบ อีบุ๊กนะครับ เฮ้ยมีอีกมีอีก นี่ นี่แล้วเป็นคนที่แบบเวลา เออพกพระไปไหนตลอดนะครับตั้งแต่ตอนที่ ทำโปรเจกต์จบอะเออแล้วมันจะต้องมี เขาเรียกว่าอะไรอะ present เพื่อที่จะผ่านผ่านแล้วจะได้แบบจบรับปริญญาสักทีนะครับ หลังจากที่แบบ ส่งกี่ทีก็ไม่ผ่านสักที วันนั้นเป็น present ใหญ่เนี่ยก็เลยแบบเออพกพาไปด้วย แล้วคือปรากฏว่าผ่านครับผมนะก็เลยแบบเออพก ไว้ตลอดเวลาเลยไม่ว่าจะ ย้ายกระเป๋ากี่ใบกี่ใบนะครับ ก็จะพกติดไว้ตลอดนะครับเวลาเดินทางเออเพื่อปลอดภัยด้วย แปลกไหม เป็นคนที่แบบพกพระอย่างนี้ปกติเขาจะแบบเป็นเป็นจี้เป็นอะไรอย่างเงี้ยเออเราพก พกมาเป็นองค์อย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับที่บ้านนับถือคริสต์นะครับ ก็เลยพกไว้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการ ทำ What's in my bag
สำหรับใครที่ดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมีอะไรที่แบบพกติดตัวไว้เหมือนกัน หรือว่าผมพกอะไรที่มันแบบแปลกประหลาดกว่าคนอื่นเขานะครับ ก็คอมเมนต์มาข้างใต้นะครับ มาคุยกันได้นะครับ แล้วยังไงก็มาเจอกันในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
ก่อนจบคลิปนี้ก็ขอฝากไว้หน่อยนะครับสำหรับโปรโมชั่นดีๆ จากแบรนด์ GastonLuga เพียงคุณกดสั่งซื้อกระเป๋าที่คุณชอบผ่านเว็บไซต์ gastonluga dot com ใส่โค้ด bennie หนึ่งห้า รับส่วนลดพิเศษไปเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ อยากได้กระเป๋าดีๆที่ถูกใจอย่าลืมแบรนด์ GastonLuga กระเป๋าคุณภาพจากประเทศสวีเดนครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ